ทุกชาติทุกศาสนาไม่มีชาติและศาสนาใดที่ไม่มีเรื่องผี จิตวิญญาณนั้นเป็นอย่างไรการท้าทายก็ได้ผลอย่างนั้น จิตที่ตายด้วยอุปฆาตกรรมคือกรรมมาตัดรอนภาษาเราก็คือตายโหงก็ประกอบด้วยความโกรธความแค้นความพยาบาทมันถ้าไปท้าทายแบบนั้นเข้าก็โอกาสเสี่ยงอันตรายก็สูงผีมีจริงไหมก็ต้องกลับไปว่าเชื่อไหมว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง
เอาละครับ Soul Out วันนี้นะครับก็เราจะเรียกว่าเจาะลึกลงไปอีกนิดหน่อยสั้นๆแต่เป็นเจาะลึกเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีคือตอนนี้ผมเห็นเอาว่ามีน้องที่ออฟฟิศอยู่
ครับ
หลายคนที่เวลามาทำงานแล้วก็ชอบฟัง The Ghost Radio ชอบดูเรื่องราวแบบ ดูสยองขวัญนะฮะแล้วก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเทรนด์ของเด็กเหมือนกันที่เขาก็สนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ดูไปแล้วก็ผมเองก็รู้สึกว่าดูไปก็งั้นแหละมันก็สนุกสนุกไปแต่ก็มึงก็ทำให้งานกูเสียเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูไม่รู้เป็นเวลาแต่เป็นว่าผมก็มีประเด็นอยู่บางอันที่มีน้องที่อาจจะอยากถามเนาะมีอะไรที่แบบอยากจะรู้เรื่องของ สิ่งที่มันเป็นความแบบไม่เข้าใจหรืออาจจะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่จริงไหมหรือว่าไอ้วิธีการติดต่อสื่อสารกับ มนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์นะฮะเป็นผีเนาะ คือชีวิตที่หลังความตายแล้วมันทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก่อนมีอะไรที่เราอยากจะถามหรืออยากจะสนใจถามคุณหนุ่มตอนนี้ได้เลยนะเรามีโอกาสแล้วก็มีเวลาที่น้อยมากที่ได้เจอคุณหนุ่มนะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะต้องไปรีบไปละ
อยากทราบว่า คือการที่เราไปเจอผีแบบ บังเอิญเจอกับ เราไปท้าทายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีความแตกต่างหรือความบังเอิญอะไรที่มัน เกี่ยวโยงกันไหมครับ
ผมว่าการสื่อสารมันมีสองแบบ เราเริ่มหรือเขาเริ่ม ถ้าเราเริ่มมันก็อาจจะเป็นเรื่องการท้าทายการขอพิสูจน์ ในมิติทางจิตวิญญาณ แต่ถ้าเป็นเขาเริ่มเขาก็อาจจะมีความประสงค์ความต้องการอะไรบางอย่างที่ต้องการสื่อสารกับเรา ก็มีอยู่สองอย่าง ส่วนผีมีจริงไหม ก็ต้องกลับไปว่าเชื่อไหมว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง ถ้าเชื่อว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริงผีมันก็ต้องมีอยู่จริง ถ้าเชื่อว่าการตายไม่สูญ จิตวิญญาณหลังตายก็ต้องมีอยู่จริง และที่สำคัญคือ ทุกชาติทุกศาสนาไม่มี ชาติและศาสนาใดที่ไม่มีเรื่องผี
คือไม่ปฏิเสธเรื่องนี้
ถูกต้อง
มีอยู่จริงแน่ๆสิ่งที่ก่อนถามอยากจะรู้ว่าแล้วถ้าเกิดการท้าทาย
ครับ
มันจะเป็นยังไงกับเรา
จะส่งผลกระทบ หรือมันแค่เจอแล้วก็เขาก็แค่แสดงให้เห็นว่ามีแล้วก็จบไปหรือมันจะเป็นแบบ บ่วงกรรมไปเลยแบบ
อ๋อตามขี่คอเราตลอดจนตาย
ตามหลอกหลอน ตาม ใช่ครับประมาณนี้
ถ้ามองว่าคนมีหลายอุปนิสัย ผมก็เชื่อว่าผีก็มีหลายอุปนิสัย ถ้าไปท้าทาย เรื่องใดเรื่องหนึ่ง กับคนคนหนึ่งเขาก็อาจจะแสดงเฉพาะเรื่องนั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดไปท้าทายกับคนบางคนที่ เป็นนักเลง หรือเป็นอันธพาลเขาอาจจะสนองผลอีก10อย่างตามมาก็ได้
โอ้
อันนี้คือหลัก บัญญัติยางง่ายๆจิตวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร
อืม
การท้าทายก็ได้ผลอย่างนั้น
ทีนี้วิญญาณมีพลังงานที่ทำร้ายขนาดนั้นได้ไหม นะในมุมของเราเออ
น่าคิดครับ
คือเป็นไม่มีกายหยาบไงคุณหนุ่ม
คือผมมองว่าจิตก่อนตายเขาสำคัญ
อืม
มันมีเรื่องถ้าในทางพุทธศาสนาเขาเรียกจิตที่หลงตาย
อืม
จิตที่ตายด้วยอุปฆาตกรรมคือกรรมมาตัดรอน ภาษาเราก็คือตายโหง
อืม
คนโบราณโบราณก็เชื่อว่าจิตที่ตายโหงเนี่ยเป็นจิตที่หลงตาย หรือตายด้วยการถูกทำร้ายหรือถูกฆ่า
อืม
ก็ประกอบด้วยความโกรธความแค้นความพยาบาท ก็จิตแบบนี้ก็เป็นจิตที่ค่อนข้างจะเป็นฝ่ายอกุศลมากมีความโกรธแค้นมีความ
มีอานุภาพ
ต้องการล้างแค้นต้องการพยาบาทเอาคืนอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันถ้าไปท้าทายแบบนั้นเข้าก็โอกาสเสี่ยงอันตรายก็สูง
อืม
แต่ถ้าท้าทายอย่าใช้คำว่าท้าทายขอพิสูจน์ได้ไหมว่ามีอยู่จริงไหม ขอชมบารมี <laughs> อะไรก็ว่าไป
อวยๆหน่อย
ใช่ก็อาจจะแบบซอฟลงมาหน่อยอาจจะได้แค่เห็นได้สัมผัสได้ยินเสียงได้กลิ่นอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับ
ได้กลิ่น
มันคือวิธีสัมผัสจิตวิญญาณผมว่ามันไม่ได้เฉพาะแค่ตาเห็นรูปอย่างเดียว
อืม
บางทีอาจจะได้ยินเสียง
อืม
บางทีอาจจะมาในรูปของกลิ่น หรือสัมผัส
อืม
วูบวูบวาบวาบขนลุก
อ่า
เหมือนมีอะไรผ่านแขนผ่านตัวเงี้ยครับมันก็เป็นวิธีสัมผัสอย่างหนึ่ง
อันนี้เคยเจอ อันนี้ อันนี้เคยเจอจริง
หรือบางทีมาฝันก็มี
อืมอืม
มาในความฝันครับ
อืมอืม แล้วสิ่งที่เรามีความกังวลอะไรไหมหลังจากนี้ คือหมายถึงว่าในเด็กรุ่นใหม่อะดูได้ เรารู้สึกว่าเราก็ดูได้แล้วเราก็อยากพิสูจน์ด้วย หรือเปล่า
ส่วนตัวก็ไม่อยากพิสูจน์ ไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสอะไรถึงเลย แต่ก็แบบชอบเรื่องพวกนี้
เออ
มันดูมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะครับ
อืม
เรื่องพวกนี้
แล้วถ้าเกิดว่าคุณหนุ่มอยากจะทิ้งท้ายให้กับกลุ่มคนแบบเนี้ยแบบเด็กรุ่นใหม่หรือว่าจริงๆก็วัยผมวัยหลายๆคนก็ชอบเรื่องพวกนี้เนาะ
ครับ
คือจะได้เรียนรู้อะไรบ้างกับการที่รู้ว่าผีมีจริง หรือดูเรื่องผีเนี่ยดูแล้วดูอีกเนี่ยนอกจากความบันเทิงแล้วน่าจะได้อะไรไปครับ
ผมว่าผีสอนให้เราเห็นกฎแห่งกรรม สอนให้เรารู้ว่า ตายแล้วไม่สูญ
อืม
ชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง
อืม
และผลของ การกระทำในปัจจุบันที่เรายังมีลมหายใจและมีชีวิตอยู่เนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตในโลกหน้า
อืม อืม
ดังนั้น เอาง่ายๆว่าถ้าเราไม่อยากจะ ตายก่อนวัยอันควร เราก็ต้องเชื่อเรื่อง กรรมที่มาตัดรอน
อืม
กรรมตัดรอนก็คือกรรมที่อาจจะเป็นฝ่ายอกุศลที่เราเคยทำไว้แล้วเราไม่รักษาใจไม่อยู่ในบุญไม่อยู่ในกุศลเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับทำให้วิบากกรรมเก่าๆมาตัดรอนเราได้เร็วขึ้นก็ทำให้เราอาจจะต้องประสบอุบัติเหตุหรือว่าต้องเสียชีวิตแบบกระทันหัน ที่เรียกว่าหลงตายก็พูดง่ายๆก็คือการตายที่ไม่ดีแหละ
อืม อืม ครับครับ
นั้นถ้าเราเลือกอยากจะตายดีก็ต้องทำปัจจุบันขณะให้ดี มีสติ
อ๋อ
ฝึกเจริญภาวนาสร้างคุณงามความดีให้มากเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆว่าผีเตือนสติเรา ให้รู้ว่า
อืม
ผีก็คือรุ่นพี่เราเนี่ยเป็นผีรุ่นน้องก็แค่ยังไม่เป็นผีในวันนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเราต้องตายแน่ๆนะ
อืม อืม ครับ อืม
เราจะตายดีอย่างไรนะมากกว่า
อันนี้คือผีหวังดี
ผีหวังดี
คนถ้าหวังดีเขาก็จะบอกมึงอยากตายดีไหม
<laughs> ครับ
โอเคก็ EP นี้ก็เกริ่นๆนะครับ intro แล้วกันเนาะสำหรับการที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของผีและวิญญาณเนี่ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีโอกาสครั้งต่อไปเราอาจจะไปลุย
งาน ครับ ได้เลยครับ
ไปลงพื้นที่
ครับ
เนาะในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจ
ครับ
น่าไปเรียนรู้จริงๆเราไม่ได้อยากลบหลู่แต่เราอยากไปเรียนรู้แล้วก็อยากให้เห็นว่าข้อเท็จจริงของการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันสำคัญยังไง
ครับ ครับ
เพื่อที่เราจะได้ตายดี
ครับ
อย่างมีคุณภาพ
ครับ
และไม่กลายไปเป็นผีที่ดูน่ารันทดเหลือเกิน
อืม
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคก็หวังว่า EP ครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะฮะที่ไหนก็ว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับโซเอาวันนี้ขอบคุณคุณหนุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ ติดตามชม Soul Out ทุกวันพฤหัสเวลา 1:19 น.นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ